ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาสู่วันที่วันที่ สิบเก้า กันแล้ว อุ้ย ไปไกลจัง แต่ว่าคลิปเหมือนจะยังไม่ถึงนะ คลิปเหมือนจะยัง สิบหก สิบเจ็ด อยู่เลย แต่ก็โอเคมา ผมก็จะขอพูดวันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากเนาะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์ คือเอาเอาจริงๆผมต้องพูดว่าถ้ามันไม่ใช่คอนเทนต์แบบว่า คือคือซีรีส์เนี้ยผมอยากทำเป็นแค่แนะนำระบบทุกอย่าง แต่ว่าระบบหลายๆอย่างพอมันยังไม่ปลดมันก็ยังทำไม่ได้นะ แล้วก็บางบางทีตัวไม่พอก็เลยแนะนำอะไรไปมากไม่ได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นการทำคอนเทนต์แบบเป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวให้ให้คนเข้าใจเกี่ยวกับระบบต่างๆแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Affinity Advantage หรือว่าการชนะธาตุแพ้ธาตุในเกมนั่นเองนะครับ เนื่องจาก Raid เขามีตัว Official Post ที่เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ขึ้นมาให้แล้ว ก็น่าจะดูง่ายกว่าพูดเองสดๆเนาะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ดูจากในเกมก่อนแล้วกันว่าธาตุเกมนี้มีทั้งหมดสี่ธาตุก็คือจะเป็น Force Magic Spirit แล้วก็ Void หรือว่าดูตามสีก็คือแดงน้ำเงินเขียวม่วงนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยว่าอะไรชนะธาตุอะไร แต่ว่าถ้าเอาจริงๆ ถ้าถ้าเราตีค่าว่ามันเป็นธาตุมันจะดูแปลกๆนะ มันเหมือนเหมือนไฟชนะน้ำน้ำชนะพืชแล้วพืชชนะไฟอะไรเงี้ยนะ <laughs> สีดูแปลกๆนิดนึงแต่ก็โอเคอ่ะก็ถ้าตีว่ามันมันไม่ใช่ธาตุอย่างนั้นแต่มันเป็นสีก็คือเป็น Force ชนะ Magic Magic ชนะ Spirit Spirit ชนะ Force แล้วครับ แล้วก็ Void เป็นเหมือนธาตุ Neutral หรือว่าเป็นธาตุตรงกลางที่ไม่ชนะและไม่แพ้อะไรเลยนั่นเองนะครับ อืม ทีเนี้ยก็มาดูความสำคัญของธาตุนั่นเองนะครับ ว่าถ้าเราชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยมันจะมีผลต่างอะไรบ้างเนาะ อ่ะถ้าดูจากไอ้ตรงนี้เลย Raid หนึ่งศูนย์หนึ่ง Affinity Wheel หลักๆก็คือดูได้เลยว่า เนี่ยคือถ้าเราชนะธาตุใช่ไหม ก็คือเราจะมีโอกาสได้ strong hit chance สามสิบเปอร์เซ็นต์กับ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง strong hit chance คืออะไรง่ายๆ คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะตีแรงขึ้น ไม่แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์จำข้อมูลไม่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าเราตีเนี่ยมันจะมีโอกาส เช่นสมมุติเรามี critical ปกติเราตีคีได้หนึ่งร้อย crit damage หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเราตีคีก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ถ้าเราตีชนะธาตุเนี่ย มันอาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ได้อะไรเงี้ย ผมจำเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆไม่ได้นะ แต่ว่ากะๆเอาก็น่าจะประมาณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง แล้วก็ crit rate จะเพิ่มนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดี อ๋อใช่นี่ไงมันเดี๋ยวเขียนอยู่ข้างล่างตาบอดแล้ว ก็คือถ้า strong hit คือจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเราแพ้ธาตุเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่ คือลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับลด crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอ้สองข้อนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ข้อล่างสุดก็คือปัญหาใหญ่สุดคือ weak hit chance บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง หรือว่าจะเป็นการตีวืด ซึ่งการตีวืดมันก็จะเป็นการตีแบบเหมือนถ้าเราสังเกตก็คือการตีแล้วเราเป็น damage ขาวทั้งที่คีละร้อยหรืออะไรแบบนั้นนะก็อันนี้แหละคือเป็น weak hit chance นะครับ แล้วก็ damage จะลดลงแล้วก็จะไม่สามารถตีติด debuff ได้หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แนะนำว่าพยายามจะจัดธาตุให้ดีนะครับ ก็ไอเรื่องนี้มันมีผลทั้งเกมเลยนะ เราต้องมาดูทุกอย่างเลยว่า บางทีมันจะมีผลกับ ผมจะพูดคอนเทนต์ที่คนลื่นกันบ่อยแล้วกัน เช่นสมมติ ผมขอพูดถึงแคนบอลแล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าจะยอดนิยมอีกตัวหนึ่ง ไม่พูดก็คงไม่ได้ คือเป็นตัวละครของ Geomancer นะครับ ก็ผมได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าตัวมันทำอะไรได้นะ ก็คือจะคร่าวๆก็คือมันจะปล่อย เอช พี burn ใส่บอส แล้วก็ลด damage ที่ได้รับของทั้งทีม แล้วพอบอสตีเรามามันจะสะท้อน damage บอสกลับไปหาตัวบอสเองนะครับ แล้วถ้าไอตัวเนี้ย Geo เนี่ยมันไปตีธาตุสปิริตหรือเป็นบอสแคนบอสสีเขียว แล้วมัน burn ไม่ติด damage หายไปฟรีประมาณสอง turn เลยนะ เพราะก็น่าจะสาม turn สอง turn ประมาณนั้นกว่าจะ skill วนกลับมา เราควรจะให้ความสำคัญกับธาตุของแต่ละตัวนะ บางทีเราอาจจะจัดทีมที่ต่างกันเพราะว่าแพ้ธาตุแล้วเราจะ skill ไม่ติดหรืออะไรแบบนั้นนะเป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนเขาทำกันนะครับ รวมถึงใน dungeon เนี่ย สังเกตได้เลยครับว่าอันอันนี้หลายคนก็ลืมดูนะ ก็คือ dungeon เนี่ยมันจะสลับธาตุไปเรื่อยๆตั้งแต่ชั้นแรกๆจนถึงชั้นสุดท้ายเลยนะครับ บางทีถ้าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ผ่านเนี่ยเราอาจจะลองสลับตัวบางตัวที่มันมีตัวแทนได้ในตำแหน่งเดียวกันแต่คนละธาตุเพื่อให้มันลงผ่านได้นะครับ ก็บางธาตุก็จะเป็นอย่างนั้นนะ พี วี พี ก็ก็คงไม่ต้องพูดถึงแหละ มันก็เหมือนกันหมด เพราะงั้นก็ชนะธาตุแพ้ธาตุสำคัญมากดูดีๆ ว่าเราจะลงดันหรือเราพลาดอะไรอาจจะเป็นส่วนนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้โคตรสั้นก็คงมีประมาณนี้แหละ มาอัปเดต ไอ ดี ก่อนจบแล้วกัน เพราะว่าตอนต้นลืมพูดไปก็คือผมปัจจุบันเนี่ย ไอไมกี้เนี่ยผมใส่เซตไอ้นี่ห้าเซตเลยนะ เป็นไอตัวโคโนเพจ พอมันได้ได้ resist แล้วก็ได้ speed ก็น่าจะไวๆ ตีเบิ้ลรัวๆนะครับ แล้วก็มีรองเท้า speed หนึ่งอัน แล้วก็ส่วน Energy ผมเนี่ยทุ่มไปกับ Mastery ทั้งหมดเลยก็คือเดี๋ยวน่าจะใกล้เตรียมอัพแล้วผมจะได้ไปลง ผมอยากจบ Nightmare ไม่ใช่อะไรตัวแคมเปญอะเพราะว่าจะได้ของเพราะของมันเยอะอัพไก่ห้าดาว มีหินมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมผมอยากจบหลักๆอะตอนเนี้ยคือน่าจะเป็น Nightmare นะครับ ก็คงจะรีบขึ้นหกดาวตัวต่อไปก่อน แล้วก็หลังจากหกดาวได้แล้วเนี่ยผมก็น่าจะลุยยาวๆ แต่คิดว่าทัวนารักไม่จำเป็นต้องหกดาวก็เผลอๆน่าจะจบได้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตัวหลักๆมันใช้แค่ speed กับการที่มันล้าง buff ให้เพื่อนได้หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ คงมีประมาณนี้แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องรอเลเวลสี่สิบสองเพื่อใส่โซก่อน ก็เดี๋ยวพอเลเวลสี่สิบสองผมคงมาอัปเดตเกี่ยวกับโซอีกทีแล้วกันว่ามันยังไงนะครับ